ครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 728 นะครับของบ้านมุงพระเครื่องนะครับมีผ้าสวยๆ27 รายการมานำเสนอนะครับ23 รายการแรกก็องค์ละ200 บาท 24 25 26 27 เป็นรายการพิเศษองค์ละ300 บาทส่งฟรีทุกรายการนะครับมีเก็บเงินปลายทางครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่เลย add ไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับบ้านมุงพระเครื่องลายชื่อหมูนะครับ0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์นะครับ MOORAM2 นะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่1ของ EP ที่728เลยนะครับเริ่มรายการที่1ของ EP ที่728นะครับนี่ เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ พิมพ์ทรงก็สวยงามนะครับพระมีคราบแป้งนะครับเนื้ออมเหลืองนิดๆนะครับนี่ด้านข้างนะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับ เป็นรายการที่1นะครับ ขยับกล้องไปด้วยเนาะ รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงมีค่ากุนะครับ เนื้อค่อนข้างจัดนะครับทางนี้เนื้อจัดมากเลยนะครับนี่ พระมีขนาดบางนิดๆนะครับนี่ เป็นรายการที่2นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับแต่อันนี้เป็น ปกโพและนั่งฐาน3ชั้นมี เสืออยู่ด้านล่างนะครับแบบนี้ก็ต้องเล่นกันเป็นหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสนะครับนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเป็นรายการที่3นะครับ รายการที่4เป็นพระสมเด็จที่องค์โตกว่าปกตินะครับองค์จะใหญ่นิดนึงนะครับสูงอยู่ที่ประมาณ2นิ้วจะได้นะครับกว้างอยู่ที่เป็นนิ้วนะครับสูงอยู่ที่ประมาณ2นิ้วใช่ครับนี่นะครับ สูงประมาณ2นิ้วนะครับกว้าง1นิ้วเศษๆนะครับเป็นพระองค์จะโตนิดนึงนะครับไม่ทราบที่นะครับ เนื้อหา ดีนะครับเป็นผงพุทธคุณล้วนนะครับเป็นรายการที่4นะครับ รายการที่5ก็เป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์ทรงปกตินะครับเนื้อค่อนข้างจัดนะครับ เนื้อเป็นลูกๆจ้ำๆเลยนะครับนี่มีความเก่านะครับ เนื้อออกเหลืองจัดๆเลยนะครับเป็นรายการที่5นะครับ รายการที่ 6 มาในเลี่ยมพลาสติกโบราณนะครับเลี่ยมพลาสติกโบราณนะครับเป็นสมเด็จคะแนนโตกว่าคะแนนปกตินะครับด้านหลังมียันแบบนี้นะครับบางคนก็เล่นกันเป็นพ่อแพรบางคนก็เล่นเป็นวัดสุทัศน์นะครับเนี่ย เป็นยันผู้ซ้อนแบบนี้นะครับ เป็นตาจมลงไปนะครับเลี่ยมพลาสติกวินเทจเลยนะครับเป็นรายการที่ 6 นะครับ รายการที่ 7 เป็นพระร่วงยืนนะครับ พระร่วงยืนเนื้อโลหะ ผสมนะครับทองเหลืองนะครับเป็นพระร่วงยืนหลังรางปืนนะครับเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับก็เล่นกันเป็นหลวงพ่อโบยนะครับเป็นรายการที่ 7 นะครับ รายการที่ 8 เป็นพระพิมพ์คล้ายกีบบัวนะครับเป็นเนื้อผงผสมดินนะครับเป็นพระปิดตานะครับ ออกเนื้อจะดินหน่อยนะครับเป็นเนื้อดินเผาแต่พิมพ์ทรงเป็นเอกลักษณ์แต่ผมไม่ทราบที่นะครับเป็นปิดตานะครับ มีซุ้มรัศมีแบบนี้นะครับนี่เป็นรายการที่ 8 นะครับ รายการที่ 9 เป็นพระเนื้อดินนะครับมีลาลักษณ์เป็นพิมพ์ซุ้มยอนะครับแต่ไม่ทราบว่าเป็นกุไหนจังหวัดไหนพระค่อนข้างบางเป็นเนื้อดินเผานะครับ พิมพ์ทรงคมชัดลึกนะครับแต่ไม่ทราบว่าจังหวัดไหนนะครับนี่เป็นรายการที่ 9 นะครับ รายการที่ 10 เป็นพระพิมพ์จั่วใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ชินราชเลยนะครับ เป็นพระพุทธชินราชเนื้อดินเผานะครับพระค่อนข้างมีขนาดบางพระเป็นเนื้อดินเผามีแร่นะครับมีความเก่านะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนออกนะครับนี่ เป็นจั่วใหญ่นะครับสูงอยู่ที่ประมาณ2นิ้วกว่ากว้างอยู่ที่ประมาณ1นิ้วเศษๆนะครับ วัดให้เลยนะครับใช่ครับสูง2นิ้วเศษๆนะครับ กว้างอยู่ที่ใช่ครับ นิ้วกว่าๆเกือบๆนิ้วครึ่งนะครับองค์จะโตนิดนึงนะครับรายการที่10ผมเอาขึ้นมานิดนึงดีกว่า รายการที่11นะครับ รายการที่11เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ พระญาณสังวรนะครับเป็นเหรียญเสมามีต่อโค้งที่สังคตินะครับ เต็มองค์นะครับพระญาณสังวรนะครับนี่100 ปีปี56นะครับนี่ สวยๆนะครับมีนัมเบอร์ตอกนะครับนี่ เป็นเหรียญทองแดงนะครับพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศนะครับนี่ รายการที่12เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ เนื้อออกโลหะนะครับกับแดงนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับออกแดงนะครับ สภาพดีนะครับเป็นรายการที่12 รายการที่13เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับ ออกเหลืองอมเขียวนิดๆนะครับเป็นรายการที่13นะครับนี่มีเนื้อเกินที่เสียนนะครับ รายการที่14ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับนั่งจิ้มลิ้มเลยนะครับ มีน้ำทองนะครับตะไบก้นเหลืองอมเขียวนะครับนี่เป็นรายการที่14นะครับ รายการที่15เป็นพระขุนแผนผงพายกุมารนะครับ ลงทองด้านหน้านะครับเนื้อขาวนะครับลงทองฝังตะกรุด2ดอกด้านหลังนะครับนี่ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับเป็นรายการที่15นะครับ รายการที่16ก็เป็นพระขุนแผนนะครับเป็นเนื้อชินนะครับเนื้อชินออกชินกรอบนะครับออกระเบิดระเบิดนิดนึงนะครับสองหน้านะครับ เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมสองหน้าเป็นเนื้อชินกรอบนะครับเนื้อชินกรอบนะครับนี่เป็นรายการที่16นะครับ รายการที่17เป็นพระยืนหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเป็นคล้ายๆเทวรูปนะครับไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับ เป็นรายการที่17นะครับสูงอยู่ที่ประมาณ2นิ้วนะครับ รายการที่18เป็นพระปิดตานะครับปิดตาเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ มีรมดำเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับมีความเก่านะครับ เป็นปิดตายันยุ่งไม่ทราบที่นะครับเป็นรายการที่18นะครับ รายการที่19เป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาสี่เหลี่ยมนะครับมีอุข้างๆนะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับนี่ เป็นปิดตาสี่เหลี่ยมนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ รายการที่19นะครับรายการที่20เป็นพระหน้าจั่วนะครับ เป็นพิมพ์รูปเหมือนหลวงพ่อจงนะครับเนื้อดินนะครับผมเคยได้มาครั้งนึงปิดไปแล้วนี้ได้มาใหม่นะครับมีรอยด้านหลังนะครับเป็นรายการที่20นะครับพิมพ์หลวงพ่อจงเนื้อดินนะครับพิมพ์หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ อยุธยานะครับรายการที่21เป็นพระนางพญานะครับ แต่ผมแกะออกมาจากกรอบแล้วนะครับเพราะมีกรอบสแตนเลสนะครับนี่เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับนี่ กรอบเขาเป็นกรอบแบบนี้มานะครับเขาใส่มาอย่างนี้แต่ว่า ผมแกะออกมาให้ดูนะครับเป็นรายการที่21นะครับนี่ ให้ดูด้านหลังมีกระเทาะบนมุมนะครับนี่ เนื้อค่อนข้างจัดนะครับรายการที่21นะครับ รายการที่22 เป็นพระพุทธนะครับ เนื้อออกใบลานนะครับ เป็นพิมพ์วงรีคล้ายหยดน้ำหลังยันแบบนี้ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ แต่เนื้อหาดีนะครับ เนื้อออกดีเลยนะครับ ปึกปากดีตีเป็นคุกลักได้ ตีเป็นเนื้อผงผสมใบลานได้นะครับ นี่นะครับ มีความเก่านะครับ หมายเลขที่22หมายเลขที่23เป็นเงินพดด้วงนะครับ เนื้อชินนะครับ องค์ใหญ่นะครับ อันนี้ก้อนใหญ่นะครับนี่ มีตานะครับ แต่ไม่ชัดเจนนะครับ เม็ดใหญ่นะครับ อันนี้เม็ดใหญ่เลยนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ1นิ้วเลยนะครับ ความกว้างนะครับ เป็นพดด้วงเนื้อชินนะครับ เป็นรายการที่23ครบ23รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับรายการที่24 25 26 27เป็นรายการพิเศษองค์ละ300นะครับ รายการที่24นะครับนี่เป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ กรอบนี่ไม่ใช่เงินนะครับ แต่ว่าผมดูเขามีความสวยงามนะครับ เลยเอามาลงที่ EP พิเศษนะครับ300 บาทนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับ กรอบสวยงามแปลกตาดีนะครับนี่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการที่24รายการที่25ก็เป็นรูปหล่อขนาดตั้งหน้ารถนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ หน้าตักอยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆนะครับ สูงประมาณ2นิ้วกว่า เป็นเนื้อโลหะนะครับ ตั้งหน้ารถนะครับ หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ วัดเลยนะครับ สูงอยู่ที่ เกือบ2นิ้วนะครับนี่ ผมว่า2นิ้วเลยล่ะ หน้าตักก็อยู่ที่ประมาณ3เซนหรือว่านิ้วเศษๆนะครับ ตั้งหน้ารถห้อยก็พอไหวแต่ก็จะหนักไปนิดนะครับ เป็นรายการที่25 300 บาทนะครับ หล่อโลหะทองเหลือง เหลืองอมเขียวนะครับ300 บาทรายการที่25นะครับ รายการที่26เป็นล็อกเก็ตโบราณนะครับ ขนาดห้อยคอนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ด้านหลังเป็นพระยืนปางลำพึงนะครับ พิมพ์นี้เขาเรียกปางลำพึงก็จะเป็นพระประจำวันศุกร์นะครับ สีฟ้านะครับ คนที่เกิดวัน ศุกร์นี่ สีตรงเลยนะครับมีสวยๆเลยนะครับ เป็นงานโบราณนะครับ เป็นงาน ประมาณปี 2500 กว่าๆนะครับ หลายสิบปีนะครับ เป็นไร่ขิงกับพระประจำวันศุกร์นะครับ ปางลำพึงนะครับ องค์ค่อนข้างโตนะครับ อันนี้จะไม่ค่อยเล็กนะครับแต่ก็โตนิดนึงอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ นิ้วครึ่งเลยนะครับ ส่วนสูงนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ1นิ้วนะครับ เป็นเหรียญใหญ่นะครับ300 บาทพร้อมค่าจัดส่งสภาพสมบูรณ์นะครับนี่ เหมาะกับคนเกิดวันศุกร์เลยนะครับ รายการที่26 300 บาทรายการที่27เป็นพระกุเนื้อดินนะครับยืน ศิลปะสวยงามไม่ทราบกุไหนจังหวัดไหนนะครับ เป็นเนื้อสองสีนะครับดำแดงเป็นพระกุ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับสูงอยู่ที่ประมาณ เกือบๆนะครับเกือบ3นิ้วหรือว่าตีเป็น3นิ้วได้เลยนะมันขาดนิดเดียวนะครับความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ1นิ้วสูง3นิ้วกว้าง1นิ้ว เป็นพระกุเนื้อดินนะครับ ขนาดห้อยคอได้นะครับ ไม่ชำรุดนะครับไม่หักนะครับจะมีรอยลานเฉยๆนะครับเป็นพระค่อนข้างจะสวยงามนะครับเป็นรายการที่27นะครับ เนื้อดินเผานะครับ ครบนะครับ27รายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ